สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ สุดท้ายจนจ่อเรื่องแจก รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยดูๆไปแล้ว ถนัดอยู่สองอย่าง คือแก้กับแจก เรื่องแจก500,000 ล้าน อุตส่าห์นั่งแช่งนอนแช่งทุกวันให้เศรษฐกิจมันวิกฤตจะได้กู้มาแจก แต่แม่งเอ้ย ฟ้าดินไม่เป็นใจกูเลย เมื่อวานปลัดกระทรวงพาณิชย์แถลง เดือนตุลาคมส่งออกขยายตัวตั้ง 8% มูลค่า 23,578 ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 เซ็งเป็ดไปเลย ครั้นจะตีขลุมว่านี่คือฝีมือรัฐบาลก็กระดากเมีย เพราะวันก่อนให้สัมภาษณ์จ่อยๆ เศรษฐกิจไทยแย่และแย่มากด้วย ฉะนั้นต้องกู้มาแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจไม่วิกฤต รัฐบาลเพื่อไทยก็เลยวิกฤตแทน ที่หวังกู้กลายเป็นไอ้หวังตายแน่ ที่คุยว่าเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น ก็กลายเป็นหาเงินไม่ได้ไปไม่เป็น ดังนั้นช่วงนี้รัฐบาลออกจะจ่อยๆเรื่องแจก ในเมื่อหันไปทางกู้ก็คุกรออยู่ หันไปทางวิกฤตเศรษฐกิจก็กำลังติดเทอร์โบ เพราะภาคส่งออกดีขึ้น ภาคการบริการสภาพัฒน์ก็ยืนยันว่าดีขึ้น มีห่วยด้านเดียวคือการลงทุนภาครัฐ เมื่อพระสยามเทวาธิราชไม่เป็นใจ ครั้นจะหักด่านไอ้เสือโหย ใช้อำนาจรัฐออกพรก.กู้500,000 ล้านมาก่อน สภาเปิดค่อยนำพรก.เข้าสภา ก็ได้แต่ปากกล้าขาสั่น เพราะรู้ว่าผิดทั้งรัฐธรรมนูญ ผิดทั้งเงื่อนไขนโยบายหาเสียงที่แจ้งไว้กับกกต.ผิดทั้งกฎหมายงบประมาณ ผิดทั้งพรบการเงินการคลัง ไอ้เสือหิวเสือโหยเลยต้องถอย เลี่ยงไปอ้างจะออกพรบกู้ โดยรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ผ่านแน่ แต่หนทางนี้ใช้เป็นข้ออ้างเลี่ยงเกี้ยชาวบ้านปากกระบาลได้ดีที่สุด ต้องขอบคุณสองอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ ดร.วีรไทยสันติประภพ และดร.ธาริสาวัฒนเกต รวมทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติปัจจุบัน เศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธ พร้อมด้วยคณาจารย์เศรษฐศาสตร์กว่า 99 ท่าน ที่เป็นหนามงิ้วทิ่มทวารรัฐบาลเศรษฐา จนผวากึ่งกล้ากึ่งกลัวที่จะกู้ 5.6 แสนล้านมาแจก รัฐบาลยังไม่ได้บอกว่าล้มเลิกโครงการนะ เพียงแต่ผมนั่งทางในจับอาการดูเท่านั้นว่าผวาจนหำหด เพราะขืนดันทุรังกู้มาแจก ไม่เพียงเศรษฐา ทั้งครม.นั่นแหละ ได้เข้าไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ในคุกแน่ ไม่เชื่อก็คอยดู 12 ธันวานี้ รัฐสภาก็เปิดสมัยประชุมแล้ว แต่ป่านนี้ยังไม่รู้เลย ที่บอกจะส่งข้อซักถามเรื่องกู้500,000 ล้าน ให้กฤษฎีกาวิสัชนานั้น ตอนนี้ส่งไปหรือยัง เซซะว่าส่งไปแล้ว แต่ก็ตอบไม่ได้ว่ากฤษฎีกาท่านจะประชุมวันไหน เรื่องอยู่ในวาระที่เท่าไหร่ แล้วจะยื่นพรบกู้ให้สภาพิจารณาวันไหน เดือนไหนก็ยังกำหนดไม่ได้ แต่นอนแนวมันเห็นแน่ๆว่ากฤษฎีกาไม่เป็นตรายางแมวให้รัฐบาลแน่ในเรื่องนี้ ที่สำคัญถึงตอนโหวตพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ เขาจะยอมเอากระดูกแขวนคอโดยเนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่งด้วยหรือ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการพลังงาน คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ท่านเป็นผู้พิพากษาเก่า อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น ตัวท่านอยู่ในระดับพอมีกินไปมื้อๆแต่จนระดับท่านก็ยังจนไม่ถึงขั้นจนจุนจนจ่อ จึงไม่อยู่ในเงื่อนไขผู้จะได้รับแจก 10,000 ด้วย แล้วท่านจะยอมติดคุกเพื่อให้เพื่อไทยกู้มาแจกตามสัญญาหาเสียงนั้นหรือ ยิ่งรัฐมนตรีมหาดไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยแล้ว เห็นพูดยิ้มยิ้มแบบอะไรก็ได้อย่างนั้นเถอะ ล้ำลึกทันคนสมัยสามก๊กต้องยกให้สุมาอี้ แต่สมัยสามนายก ทักษิณเศรษฐาอุ๊งอิ๊ง ต้องยกให้อนุทิน สุมาอี้มีคติประจำตัวว่า คนเราต้องทำใจให้สงบเข้าไว้ จึงจะนอนหลับฝันดีได้ ผมดูท่ารัฐมนตรีอนุทิน ท่านต้องนอนหลับฝันดีทุกคืนแน่ๆ จึงดูสบายอกสบายใจ ไม่ว่าวันมามากหรือวันมาน้อย ตรงข้ามกับขงเบ้งโจโฉ ทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นอันหลับอันนอน เอาแต่คล่ำเคร่ง คล่ำคิดแต่เรื่องจะรบ จะออกอุบาย จะแย่งชิง จะเอาชนะกันยังไง แล้วเห็นไหม ทั้งขงเบ้ง ทั้งโจโฉ ทั้งเล่าปี่ จนตายก็ไม่เคยมีฝันดีกับเขา ต่างกับสุมาอี้ ซึ่งกินได้นอนหลับฝันดีทุกคืน อายุยืนอยู่ถึง4ชั่วคนของตระกูลโจ คือโจโฉ โจผี โจยอย โจฮอง และขงเบ้งผู้อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทร ชีวิตก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยความล้ำลึกของคนนอนหลับฝันดีที่ชื่อสุมาอี้คนนี้แหละ ชีวิตที่ยังอยู่ก็คือชัยชนะ หาเงินได้ก็แค่เรื่องสนุก ยศตำแหน่งก็แค่ของชั่วคราว สุขภาพดีนั้นคือชัยชนะที่แท้จริง ผมจำมาจากเพจหนุ่มหน้าหนากับม้า8ตัว นายกเศรษฐากับคนตระกูลชินจะจำไปปรับทัศนคติใช้บ้างก็ได้ ว่าไปแล้ว คติสุมาอี้ก็หลักโลกธรรม8ประการโดยแท้เนี่ย เมื่อแจกทำท่าจะจนจ่อรัฐบาลเศรษฐาก็เลี่ยงไปบทแก้ วันนี้ละมั้ง 28 พฤศจิกา ที่ทำเนียบรัฐบาล นายกเศรษฐาจะเปิดโครงการเฟส 2 เรื่องแก้หนี้นอกระบบ เห็นบอกว่าเรื่องหนี้นอกระบบรัฐบาลยกเป็นวาระแห่งชาติเลยเชียวแหละ เรื่องแก้เนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยถนัดพอกับเรื่องแจก ถึงขั้นมีนโยบายว่า ติดคนแก้ที่คน คือข้าราชการคนไหนไม่สนองนโยบายย้ายดะ ติดกฎหมายแก้กฎหมาย คือกฎหมายฉบับไหนที่เป็นอุปสรรคต่อความต้องการจะทำของเพื่อไทย ต้องแก้กฎหมายฉบับนั้น ทำยังกับกฎหมายเป็นกรวยจราจร อยากได้ที่จอดตรงไหน ก็ยกไปตั้งกันไว้ ไม่ต้องการให้ใครมาจอดตรงไหน ก็ยกไปตั้งหวงก้างไว้ เพราะอย่างนั้นจึงเห็นตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลทำอยู่2เรื่องเท่านั้น คือกู้มาแจกกับพยายามแก้กฎหมาย วันนี้แก้หนี้ สภาเปิด แก้รัฐธรรมนูญ แก้พรบประชามติ แก้กฎหมายอาญา แก้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ระวังอย่าเผลอไปแก้ผ้าก็แล้วกัน ขืนแก้ผ้าจะไล่ไปตั้งรัฐบาลกับก้าวไกล กรุ๊ปเลือดจะได้กลมกลืน เพื่อไทยเนี่ยเรื่องเล็กๆเกี่ยวกับเงินจะไม่สนใจแต่เรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับเงินและชาวบ้านเพื่อการเลือกตั้ง ก็คิดใหญ่ทำเป็นเหมือนตอนยิ่งลักษณ์เป็นนายก เสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองให้ปี 53 ทักษิณวิดีโอคอลบัญชาการมาจากต่างประเทศเลยเชียวว่า ให้พี่น้องต่างจังหวัดไปที่ศาลากลางกทม ผมอยากฝากบอกคนเสื้อแดงทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องคนเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่ สัญญาณเผานั่นแหละ พอเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลปี 55 ยิ่งลักษณ์กลับควักเงินหลวง 2,000 กว่าล้านบาท สมนาคุณให้เสื้อแดง อ้างเป็นค่าเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทางการเมืองปี 2548 ถึง 53 เรื่องรัฐบาลจะแก้หนี้นอกระบบ ให้ชาวบ้านนั้นฟังดูดี แต่ลองคิดให้ดีสิ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาหนี้ที่ต้นเหตุ หรือเป็นการสร้างนิสัยมักได้เคยตัว ให้ทุกคนไปกู้หนี้ยืมสินกันหนักยิ่งขึ้นต่อๆไป ด้วยทัศนคติใหม่ว่า กู้เอาไว้ก่อนไม่เป็นไร ใครมาเป็นรัฐบาล เดี๋ยวเขาก็หาเสียงแล้วจัดการให้เอง เคยตัวกันมาตั้งแต่สมัยเงินกองทุนหมู่บ้าน ยุคทักษิณนนแล้ว ทุกหมู่บ้านทุกคนกู้หมด เวียนกันค้ำเวียนกันกู้ ใครไม่กู้ก็เสียเปรียบและเป็นคนโง่ เพราะทุกคนรู้ทั้งหัวคะแนนทั้งสสรัฐบาล พยักพเยิกเป็นที่รู้กัน เอาไปเถอะรัฐบาลให้กู้แล้วชักดาบไปเลย ไม่ต้องใช้คืน ชาวบ้านก็เลยเสพติดเงินกู้เงินแจก ด้วยเข้าใจตรงกันว่า เงินหลวงชักดาบได้ รัฐบาลขยิบตาให้ อย่างครูอย่างพวกเงินสวัสดิการ เงินสหกรณ์อะไรต่างๆ ผมเคยถามเขาว่าทำไมครูถึงต้องเป็นหนี้ทุกคน เขาบอกมีสิทธิ์กู้ทุกคนเขาก็กู้กัน เราก็ต้องกู้ไม่งั้นเสียเปรียบ ทุกวันนี้การเมืองทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งถนอมรักษาความจนไว้ เพราะการเลือกตั้งสอนให้เขารู้ว่า ความจนเป็นของมีค่าใช้แลกเงินได้ ใช้เป็นอุปกรณ์สร้างงานว่าโดยการรับจ้างม็อบได้ คนส่วนหนึ่งไม่คิดทำมาหากิน คิดแต่เพียงว่ารวมตัวไปร้องรัฐเดี๋ยวก็ได้เงิน จึงเกิดอาชีพม็อบรับจ้างนำม็อบ รับจ้างร้องเรียน รับจ้างเดินขบวน คนไทยกลายเป็นคนสำออยสำอาง เอะอะอ้างจน อ้างสิทธิมนุษยชน อ้างเรียกร้องความเป็นธรรม แล้วรัฐบาลก็เข้าไปอุ้มด้วยหวังคะแนนเสียง มันไปไม่รอดหรอกแบบนี้ ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะ ประเทศชาตินั่นแหละ ลองใครมาเป็นรัฐบาลก็ประจบเอาใจชาวบ้านไปทุกเรื่อง ทั้งที่บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องก็เอามาใส่บ่าให้คนเสียภาษีแบก เห็นทีต้องให้แป้งนาโนดมาเป็นนายกสละมั้ง เพราะหาเงินได้ใช้เงินเป็น แถมล่องหนได้ เศรษฐาอายเขาไหมล่ะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ